นะครับผมรับซื้อเพราะว่าเหรียญมีลักษณะแบบนี้ นะครับอันนี้ชัดเจนนะครับขอบนอกล้นมาด้านในเพื่อนๆเห็นไหมครับสีขาวๆที่ล้นเข้ามาด้านในแบบนี้นะครับเป็นเหรียญที่ทางช่องผมหรือว่า ผมเน้นรับซื้อนะครับเดี๋ยว Facebook อันนี้ผมทำเรื่องเหรียญ Error Coin อย่างเดียวนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวลองสังเกตดูนะครับ แบบนี้นะครับมีราคารับซื้อนะครับผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ200จนถึง 2,000 บาทนะครับราคาขึ้นอยู่กับลักษณะของความผิดพลาดนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของเหรียญที่เคยมี FC ส่งมาขายนะครับใครที่ไม่เชื่อก็ลองศึกษาดูก่อนแล้วกันนะครับเหรียญที่ผมมารีวิวเนี่ยก็ส่งมาขายจริงๆนะครับไม่ได้แบบมาทำคลิปเอายอดไลค์ยอดแชร์อะไรแบบนั้นก็ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องยอดไลค์ยอดแชร์นะครับ ผมซีเรียสเรื่องความเข้าใจมากกว่านะครับเข้าใจแล้วก็